สวัสดีครับ ผู้ติดตาม YouTube ช่องนักล่าเห็ด Channel ถ่ายไปเรื่อย มาฮับหลานโชว์นะครับ ถ้าหากว่าท่านชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับนักล่าเห็ด Channel ด้วยนะครับ ฝนตกครับ ฝนตก ฝนตกลัดทางนะครับ มาฮับหลานน้อยโชกุนครับ โอ้ย ลำบาก พี่น้องเอ้ย ลำบากแฮง โรงเรียนเพิ่นแฮ่งอยู่ใกล้กับทุ่งศรีเมืองนะครับ โรงเรียนศรีอุบลรัตนารามนะครับ โรงเรียนวัด นี่ครับ ฝนตก <coughs> ลอยคานไปแหละพี่น้องเอ้ย แนมบ่เห็นหยังดอก เพิ่นเบรก เฮาก็เบรก <laughs> บ่ลำบากแต่เฮาดอก ลำบากไปเบิดนั่นล่ะ โรงเรียนมันยังอยู่ใกล้ทุ่งศรีเมืองเนาะครับ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ ปีนี้เพิ่นกลับมาทำพิธีใหม่ ทำกิจกรรมใหม่นะครับ บ่ได้จัดมานี่ 2 ปีนะครับ ในเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีเนาะ ปีนี้เพิ่นกลับมาเฮ็ดใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่ รถแฮ่งติดนะครับ สงสัยจะได้ไปแต่มื้อวันจันทร์นะครับ มื้อวันที่ 12 มันทางครูจะให้หยุดเนาะ คิดว่าทางครูจะให้หยุดนะ ใช่ครับ ใช่ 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 เพราะว่ามันติดกับทุ่งศรีเมือง สัญจรไปมาลำบากนะครับ สัญจรไปมาลำบาก ในตอนเช้านะครับ ตอนเช้า โอ้ย รถติด ติด ยิ่งติดหลายนะครับเนาะ รถยิ่งติดหลาย อันนี้คือกันนะครับเนี่ย รับรองว่าติดแท้นะครับ จะเข้าไปฮับหลานอยู่ในโรงเรียนเนาะ โรงเรียนเพิ่นก็ตั้งอยู่บริเวณวัดนะครับ โรงเรียนวัดพระศรีอุบลรัตนารามนะครับ โรงเรียน ครับ เบิ่งบรรยากาศฝนตกไปนำ ค่อยคลานไปแล่นได้ประมาณ 40 นะครับ 40 กิโลต่อชั่วโมงเนาะ ค่อยไปค่อยมาเอาละครับ บ่ฮับก็บ่ได้ พ่อแม่เขาทำการทำงาน เลี้ยงลูกมันแล้วยังบ่ใหญ่ มาเลี้ยงลูกอีก รถติดแฮงนะครับ รถติดหลาย ช่วงสิเข้าไปโรงเรียนนะครับ รถติด โอ้ย เพราะว่ามันอยู่ใกล้บริเวณทุ่งศรีเมืองเนาะ สถานที่เพิ่นจัดแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ เพิ่นต้องปิดถนน รถมันก็เที่ยวได้เส้นเดียวนะครับ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา เดี๋ยวถ้าหากว่ามีโอกาสนะครับ วันที่ 10 ใดนี่แหละครับ จะติดเวรนะครับ มาเฝ้าบ้าน เพราะว่าตำบลผมเพิ่นได้ส่งเข้าไป อิหยังก็วิถีชาวบ้านเนาะ ส่งวิธีเฮ็ดไม้กวาด ไปขายไม้กวาดนะครับ สินค้าโอท็อปของตำบลบุ่งหวายนะครับ ทางอำเภอวารินเพิ่นก็ได้ให้ตำบลบุ่งหวายนะครับ เป็นแม่งานเนาะ ใช่ เพราะว่าตำบลบุ่งหวายนะครับ เพิ่นเฮ็ดไม้กวาดขายเนาะ ไม้กวาดซางมะพร้าวนะครับ ทางมะพร้าว ไม้กวาดก้านตาล หลายอย่างเนาะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงแต่เท่านี้ สวัสดีครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นักล่าเห็ดแชนแนลแหน่เด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ปูนปูน